ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto 95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ย้ำเลยว่าไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยในแบบ random นะครับเสี่ยงทายทำนายทายทักกันในหัวข้อเบาๆสบายเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ดูได้ทุกท่านนะครับดูได้ทุกท่านทุกราศีนะครับการเสี่ยงทาย random นี้โดยปกติผมก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่1สำรับเท่านั้นนะครับโอเคครับเรามาเสี่ยงทายไปสดๆไปพร้อมๆกันนะโดยผมจะทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมทำนายตามหน้าไพ่ผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับโอเค หัวข้อที่เราจะเสี่ยงทายทำนายทายทักกันวันนี้ก็คือ เขาแอบหวงคุณมาก เขาแอบหวงคุณมากเขาคือใครทำไมต้องแอบหวงคุณด้วยมาเสี่ยงทายไปพร้อมๆกันนะครับและขออนุญาตแนะนำนะว่าให้ดูอย่างต่อเนื่องดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับเพราะการเสี่ยงทายสดๆแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับโอเคมาดูกันวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหอัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ใบแรกมาก็จะมาเปย์กันเลยเหรอเนี่ยแต่อัศวินเหรียญก็อาจจะมีความเป็นสายเปย์บ้างแต่ก็ไม่ใช่พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเช่นที่ว่าจะจ่ายทีเป็นแสนเป็นล้านไม่ขนาดนั้นอัศวินเหรียญเขาจะเป็นคนที่ใจกว้างสปอร์ตใจดีมีเมตตาประมาณนี้สามารถช่วยเหลือคุณได้บ้างย้ำว่าช่วยได้บ้างแต่จะไม่ได้ช่วยทุกกรณีไม่ได้มาเลี้ยงดูคุณนะครับแต่ถ้าคุณขาดเหลือสิ่งใดลองเอ่ยปากตรงๆเขาอาจช่วยคุณได้แต่ก็ต้องขอแนะนำว่าให้สนิทกันก่อนนะครับให้สนิทชิดเชื้อไว้เนื้อเชื่อใจกันก่อนถ้าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาคอยช่วยเหลือกันมาโดยตลอดแบบนี้พึ่งพาได้แต่ถ้ายังใหม่ต่อกันอย่าเพิ่งไปขอความช่วยเหลือใดๆเดี๋ยวจะทำให้ผิดใจกันอะไรแบบนี้แต่ที่แน่ๆคนคนนี้มาดีแน่นอนพร้อมที่จะมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณแล้วก็ทั้งน้ำใสใจจริงและการช่วยเหลือใดๆก็แล้วแต่ละคนธาตุดินก็เด่นมังกรพฤษภกันนะครับเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับในความเป็นจริงในทางปฏิบัติจะเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้ดินน้ำลมไฟได้หมดราศีใดก็ได้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับแล้วก็ โอ้โห10ถ้วย10ถ้วยออกเป็นใบที่2ไม่ธรรมดาใบนี้ออกเร็วมากวันนี้ออกตั้งแต่แรกเลยบ่งบอกชัดเจนเลยนะใบนี้ทำนายตามหน้าไพ่เลย10ถ้วยอย่างแรกคำทำนายที่1คือครอบครัวโดยกำเนิดของคุณจะมีความสุขความเจริญความสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสบายดีและคำทำนายที่2ก็คือคุณมีโอกาสสร้างครอบครัวที่น่ารักสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ด้วยตัวของคุณเองถ้าคุณกำลังเล็งๆใครอยู่มองๆใครอยู่คุณมีโอกาสสมหวังในความรักนะครับมีโอกาสสมหวังในความรักไม่ได้หมายความว่าจะต้องสมหวังเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้วันนี้นะแต่หมายความว่ามีโอกาสที่จะพัฒนากันไปใครเล็งๆใครอยู่มีโอกาสสานสัมพันธ์มีโอกาสบอกความในใจใครจีบกันอยู่มีโอกาสพัฒนาจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนแบบนี้สามารถพัฒนาได้นี่คือความหมายของ10ถ้วยที่แน่ๆคือครอบครัวสุขสันต์และถ้าท่านที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วได้ผ่านมาดูคลิปนี้ทำนายดีว่าครอบครัวของคุณเป็นครอบครัวที่น่ารักนะอบอุ่นแล้วก็คู่ของคุณเป็นคนที่ดีมากรักษาไว้ให้ดีนะครับประมาณนี้คนโสดมีโอกาสมีคู่ส่วนคนมีคู่แล้วรักษาคู่ของคุณไว้ให้ดีครอบครัวคุณน่ารักมากโอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ พลังงานดีตั้งแต่2ใบแรกเลยวันนี้ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ไม่ว่าไพ่จะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เราทำนายไปตามหน้าไพ่แต่ขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดีที่คุณได้สะสมมาจะดลจิตดลใจให้ไพ่ออกมาดีเช่นกันนะตามความเชื่อนะครับแล้วก็ตามความเชื่อ The Emperor เอ้ยความสัมพันธ์นี้ไม่ธรรมดา The Emperor ตัวแทนของราศีเมษก็เด่นนะครับคนต่างชาติต่างภาษาก็เด่นผู้มีอำนาจก็เด่นไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างเมื่อ Emperor ปรากฏออกมาคำทำนายแรกคือคุณอาจจะมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับคนราศีเมษหรือเป็นตัวคุณเองหรือคนแวดล้อมใดๆสักอย่างหรือเดือนเมษานะไม่ว่าจะผ่านไปแล้วหรือเมษาหน้าก็แล้วแต่รวมไปถึงการเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจวาสนาบารมีการงานที่เกี่ยวข้องกับบุคคลในเครื่องแบบแบบนี้หรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับต่างชาติก็ได้นะลองตีความดูว่าชีวิตจริงของคุณมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นหรือไม่การเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจการเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติหรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับเดือนเมษาคนราศีเมษแบบนี้โดดเด่นมาเลยไม่ธรรมดาโอเค ในบางท่านมีโอกาสได้ปรับเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นก็ได้ด้วยนะครับ Emperor เนี่ยแล้วก็ทำนายอีกอย่างได้ด้วยว่าคุณได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเช่นกัน โอ้โห Strength โอ้น่ารักมาใบนี้หายห่วง The Strength สาวสวยสาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องใบนี้สิงโตปกติมันไม่เชื่องแต่ใบนี้เขาเชื่องให้กอดหมายความว่าตามตำราว่าไว้ใบนี้คือเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายทุกปัญหาจะได้รับการคลี่คลายแล้วก็เรื่องหนักๆเรื่องที่เคยคิดว่ายากคุณจะเอาอยู่นะราวกับหญิงสาวที่ได้กอดสิงโตเอาไว้ในอ้อมกอดแบบนี้ทนุถนอมซึ่งกันและกันแบบนี้เลยปัญหาที่คลี่คลายเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายและทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนคนนี้เขารักคุณมากแคร์คุณมากหวงคุณมากเอาใจใส่คุณมากถ้าเขาคนนี้ไม่เคยยอมให้ใครเขาจะยอมให้คุณเพียงคนเดียวเท่านั้นประมาณนี้ สิงโตยังเชื่องอ่ะคุณคิดดูนะไม่ธรรมดาตามความหมายตามหน้าไพ่เลยนะครับแล้วก็ โอ้ Temperance ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ตาม plan ตามแผนที่ตั้งใจไว้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการ balance ชีวิตทำทุกอย่างให้มันลงตัวจัดสมดุลชีวิตแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับและในอีกความหมายหนึ่งไพ่ Temperance นี่มีความหมายซ้อนอยู่คือไพ่สองถ้วยซ้อนอยู่ Temperance เป็นไพ่เทน้ำก็จริงแต่มีไพ่สองถ้วยซ้อนอยู่นะครับมีความเป็นสองถ้วยซ้อนอยู่หมายความว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของการสานสัมพันธ์การสร้างเสริมมิตรภาพใดๆก็แล้วแต่นะ เล็งใครไว้ชอบใครไว้มีโอกาสเผยความในใจนะครับไม่ธรรมดาโอเค มาดูกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีงามมากวันนี้5ใบแรกก็สวยงามสุดๆไปเลยเดี๋ยวมาดูใบถัดไปซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอย่ากดข้ามนะครับดูให้ต่อเนื่องนะเพราะบางทีเราดูเรื่องความสัมพันธ์ก็จริงแต่ไพ่อาจจะอยากบอกอะไรดีๆเรื่องอื่นด้วยก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆการงานการเงินพูดไม่ทันขาดคำเด็กถือเหรียญออกมาคุณมีโอกาสได้โชคลาภเล็กน้อยหรือปานกลางประมาณนี้ความเด็กถือเหรียญความหมายที่1คือโชคลาภเล็กน้อยถึงปานกลางอาจจะไม่ใช่โชคใหญ่นักแต่คุณมีโอกาสได้สิ่งของถูกใจได้เงินเข้ามาหรือแม้แต่การเสี่ยงโชคถ้าคุณชอบนะถ้าคุณชอบการเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสได้มาบ้างหรือเฉียดเฉียดอะไรประมาณนี้คุณไม่ต้องกังวลถ้าคุณยังบอกว่าคุณไม่มีโชคลาภคุณอาจจะได้สิ่งของถูกใจหรือมีโชคดีด้านอื่นเช่นได้กัลยาณมิตรได้ความสบายใจหรือหายเจ็บป่วยสุขภาพแข็งแรงขึ้นโชคลาภไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองเสมอไปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นนับเป็นโชคลาภทั้งสิ้นรับไว้เลยบุตรบริวารให้โชคได้ด้วยนะใบนี้นะครับโอเค เราดูกันต่อเลย พลังงานดีงามวันนี้ชื่นใจ ขอให้มีกำลังใจมีศรัทธาแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาตามวาสนาตามความเชื่อนะครับตามความศรัทธานะ <laughs> เจ็ดถ้วย Seven of Cups สิ่งดีๆกำลังมาเพียบเลย ตัวเลือกกำลังมาทางเลือกดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตถ้าคุณเคยบอกว่าชีวิตนี้ไม่รู้จะไปทางไหนมองไปทางไหนก็เหมือนทางตันไม่มีทางเลือกนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาเพียบเลยไม่เฉพาะด้านความสัมพันธ์นะใบนี้หมายถึงการงานการเงินโอกาสในอาชีพวิชาชีพต่างๆการเรียนการศึกษาแม้แต่สังคมคนแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยคิดว่าเป็นอุปสรรคกับการใช้ชีวิตจากนี้ไปคุณจะมีทางเลือกสิ่งที่ต้องแนะนำกันคือเลือกให้ดีเลือกให้เหมาะสมกับตัวเองเพราะว่าบางทีมันละลานตาไปหมดตามความเจ็ดถ้วยเนี่ยทำนายตามหน้าไพ่เลยนะครับนะหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างละลานตาไปหมดนะระวังภาพลวงตาสักหน่อยบางทีอะไรที่ดูดีเกินจริงก็อย่าไปเลือกอย่าไปเอาเข้ามาในชีวิตให้ดูสิ่งที่มีคุณงามความดีแบบเป็นเหตุเป็นผลมีเหตุผลรองรับแบบนี้ อะไรดีเกินจริงก็ระวังไว้สักหน่อยนะดูสิ่งที่มันมีความเป็นไปได้ดูสิ่งที่เหมาะกับเราเองเพราะบางอย่างอาจจะเป็นของดีก็จริงแต่ ของดีนี่ไม่ได้แปลว่าจะเหมาะกับทุกคนให้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเราเองที่สุดนะครับประมาณนี้โอเค มาดูกันต่อเลย และในด้านความสัมพันธ์เนี่ย7ถ้วยเนี่ยอาจจะหมายความว่ามีคนเข้ามาให้เลือกพร้อมๆกันหลายคนก็เป็นไปได้ หรือคุณเนื้อหอมขึ้นมามีคนเข้ามาจีบหลายๆคนก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ โอ้โหราชินีถ้วย ยินดีด้วยQueen of Cups คุณกำลังดีลอยู่กับคนที่จิตใจดีมีเมตตามากๆ คนที่คุณเล็งอยู่เขาเป็นคนดี หรือในทางกลับกันคนที่จะเข้ามาจีบคุณก็เป็นคนดีเช่นกัน ราชินีถ้วยนี้มีจิตวิญญาณของความเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยนสูง มีความเมตตากรุณาปราณีสูงมาก คุณโชคดีที่ได้เจอคนนี้ คนคนนี้ลึกๆเขาแอบหวงคุณอยู่นะครับนะ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันหน่อยสิทำไมต้องแอบหวงกัน หรือเป็นเพราะคุณมีเสน่ห์ดังกล่าวเมื่อกี้7ถ้วยในตัวเลือกเพียบเลย เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะหรือเปล่า เลยหวงคุณ เดี๋ยวมาขอไพ่ขยายความหน่อยนะครับ ทำไมเขาต้องหวงคุณด้วย และเขาจะทำยังไงต่อไปนะ โอ้ คุณมีเสน่ห์จริงด้วย The High Priestess ในสายตาเขาหรือเธอก็แล้วแต่เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์มาก มีความฉลาดเฉลียว มีความสามารถ มีเสน่ห์น่าค้นหา มีความลึกลับในบางเวลา เขาอาจจะอ่านใจคุณไม่ออก ในบางเวลาคุณก็ดูชอบเขา แต่ในบางเวลาคุณก็ดูชอบคนอื่น อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ ผมทำนายตามหน้าไพ่นะ คือคุณดูมีความแพรวพราว คุณดูมีความมีเสน่ห์ในตัวเอง ดูคาดเดายาก มันเป็นเสน่ห์ของคุณเลยแหละนะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย เขาชอบคุณมาก เขาหลงเสน่ห์คุณมาก และเขาแอบหวงคุณมากๆนะ ความคาดเดาไม่ค่อยได้นี่แหละที่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยนะครับ คนเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก แน่นอนที่สุด7เหรียญใบนี้ออกมานอกจากความสัมพันธ์แล้วใบนี้ยังแนะนำเพิ่มเติมเรื่องการงานการเงินแล้วก็การใช้ชีวิตส่วนตัว7เหรียญนี้ตีความได้หลายอย่างเอาทีละเรื่องถ้าเป็นการงานการเงินนะคุณสามารถมีกิจการส่วนตัวได้หรือถ้าคนที่ทำงานประจำก็แล้วแต่คุณจะได้รับความก้าวหน้าโดยลำดับถ้าคนที่คิดมีกิจการเป็นของตัวเองลงมือทำได้เลยส่วนคนที่เป็นคนที่ทำงานอิสระแปลว่าการงานของคุณจะเติบโตก้าวหน้าโดยลำดับประมาณนี้นะครับและถ้าตีความด้านความสัมพันธ์7เหรียญนี่เป็นการปลูกต้นรักที่ชัดเจนมากหมายความว่าในทุกๆความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาขึ้นค่อยๆเติบโตพัฒนาจากคนรู้จักเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนจากแฟนเป็นคนรู้ใจอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสถานะใดก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขมากๆกับใครสักคนในไม่ช้านี้หรือบางท่านกำลังคบหาใครอยู่แล้วด้วยซ้ำเหอะตอนนี้นะเพราะนี่คือพลังงานของการเสี่ยงทายนะไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นโอกาสดีๆของความสัมพันธ์และเรื่องการงานการเงินกำลังมาบางท่านมีโอกาสดีๆหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมกันก็เป็นไปได้สอดคล้องกับ7ถ้วยเมื่อกี้นี้7ถ้วย7เหรียญโอกาสดีๆเต็มไปหมดเลือกให้ดีคว้าไว้ให้ทันเวลาประมาณนี้ดูกันต่อนะครับ แล้วก็ คนที่แอบหวงคุณอยู่มากๆนี้ เป็นคนดีมีเมตตา เป็นคนใกล้ชิดกันเองนี่แหละ confirm สี่เหรียญคนคนนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วไม่ใช่คนหน้าใหม่แต่อย่างใดความสี่เหรียญนี่ตีความได้อย่างแรกชัดๆเลยคือเป็นคนที่มีความรักตัวเองเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีแล้วก็มีความคุ้นเคยกันอยู่ในระดับหนึ่งคนคนนี้ถ้าตีความอีกอย่างหนึ่งนะจะตีความว่าเป็นพวกหวงเนื้อหวงตัวก็ได้ซึ่งดีแปลว่าอะไรแปลว่าเขาจะไม่ไปยุ่งใครส่งเดชนี่แบบนี้นะคนคนนี้ค่อนข้างไว้เนื้อไว้ตัวไม่ใช่การหยิ่งนะครับไม่ใช่การหยิ่งแต่เป็นคนที่รักษาดูแลตัวเองเป็นอย่างดีไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงไม่ยุ่งใครส่งเดชคุณวางใจได้เลยคนนี้เขารักคุณเขาชอบคุณเขาหวงคุณ แล้วก็ ยังไงต่อไปเขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ โอ้โหราชินีไม้เท้าความสัมพันธ์นี้ตีความได้สองอย่างอย่างแรกคนคนนี้รักคุณมากยกย่องคุณ เรียกว่ายกย่องคุณนับถือคุณให้เกียรติคุณมากและความหมายที่สองความสัมพันธ์นี้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือผู้บังคับบัญชาที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มองอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้หลายๆท่านผู้ใหญ่แนะนำมาด้วยซ้ำลองไปสังเกตดูนะครับแล้วจะเกิดอะไรดีๆขึ้นต่อไปหรือไม่อย่างไรเขาแอบหวงคุณมาก เขาแอบหวงคุณมาก เขาแอบหวงคุณมากมีโอกาสเป็นคนทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันใช่ไหมเนี่ยตามหน้าไพ่นะทำนายตามหน้าไพ่6ดาบมีระยะห่างทางไกลไม่ว่าจะอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละเมืองคนละอำเภอหรือคนละประเทศเป็นระยะห่างทางไกลเกิดขึ้นหรือแม้แต่บางท่านอยู่ใกล้กันแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ทำงานกันคนละเวลาคุณทำงานกลางวันเขาทำงานกลางคืนหรือสลับกันหรืออยู่กันคนละประเทศไปเลยดังกล่าวนะที่บ้านเรากลางวันประเทศเขาเป็นกลางคืนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ทำให้เกิดการเรียกว่าอาจจะเป็นอุปสรรคสักหน่อยกับการสื่อสารแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่อย่างใดเพราะคุณสามารถจัดสรรเวลาให้กันได้นะคุณสามารถจัดสรรเวลาให้กันได้ แล้วจะมีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นต่อไปหรือไม่ ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ โอ้โห9ถ้วยหายห่วง คนคนนี้จริงจังจริงใจไม่วอกแวกไม่ยุ่งใครจริงด้วยเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วตอน4เหรียญเมื่อกี้นะเรามี9ถ้วยออกมา confirm คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนโสดจริงนะหรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องไม่มีพันธะถ้าสมมุติว่าเขาเคยมีครอบครัวเคยมีแฟนมาก่อนแปลว่าเขาเคลียร์พันธะหมดสิ้นไปแล้วณเวลานี้เขาไม่มีใครไม่มีพันธะใดๆแล้วและมีความพร้อมมากพอที่จะมาดูแลคุณเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณมาสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคุณแบบนี้เป็นคนดีไว้วางใจได้มีความน่าเชื่อถือและมีความพร้อมมากในระดับหนึ่งที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันเลยโอเคมาดูกันต่อนะครับ เขาแอบหวงคุณมาก คุณมีเสน่ห์ คุณมีความเพียบพร้อมไม่น้อยไปกว่าเขา และจะเกิดเหตุดีๆใดๆต่อไปอย่างไร โอ้สี่ถ้วย มีใครกำลังแอบงอนกันอยู่หรือเปล่า บางทีอาจจะไม่ถึงขั้นงอน แต่หมายความว่าบางทีสถานการณ์ยังไม่ได้ดั่งใจนักอยากเจอกันก็ไม่ได้เจอดังกล่าวไปแล้วมีระยะห่างทางไกลเวลาว่างไม่ตรงกัน หรืออุปสรรคอื่นๆเล็กๆน้อยๆไม่ต้องกังวลนะครับ อุปสรรคใดก็แล้วแต่ที่มีอยู่ตอนนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาจจะนับเป็นบททดสอบบทพิสูจน์ใจกันก็ได้ อย่างไรก็แล้วแต่คุณจะมีเวลาให้แก่กัน แล้วก็จะทำสิ่งดีๆให้แก่กันได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ คุณกับเขาจะได้มีการกระทำสิ่งดีงามใดๆร่วมกันต่อไปหรือไม่อย่างไร โห The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาเขามาเตือนเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โต ไพ่ฤาษีออกมาแนะนำว่าช่วงเวลานี้ถ้าไกลกันถ้าห่างไกลกันถ้าไม่ค่อยได้เจอกันนะ พยายามทำใจให้สงบเพื่อไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านประมาณนี้ เพราะมีโอกาสที่บางทีไกลกันหรือห่วงใยกันโหยหากันอาจจะมีความฟุ้งซ่านในใจเกิดขึ้นได้ฤาษีออกมาเตือนว่าให้ทำใจให้สงบแล้วทุกอย่างจะดีเอง โอเค มาดูกันต่อนะครับ เขาแอบหวงคุณมาก แล้วเขาจะ action ยังไงต่อไปหรือไม่ The World โอ้ยินดีด้วย The World ทราบกันดีตามความหมายตามตำราสากลคือ complete The World complete มาความสำเร็จสมบูรณ์เสร็จสิ้นจบบริบูรณ์มีความสุขร่วมกัน Happy Ending หรือแม้แต่ความสมหวังใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณติดต่อต่างประเทศติดต่อคนต่างชาติอยู่มีโอกาสมากที่จะลงเอยด้วยดีนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจการงานหรือแม้แต่เรื่องส่วนตัวเรื่องหัวใจก็แล้วแต่โอ้ The World มาก็สบายใจได้แล้วเดี๋ยวเปิดเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับดูซิว่าทิศทางความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกับคนที่แอบหวงคุณมากอยู่ตอนนี้เขาหรือเธอจะทำอย่างไรต่อไป โอ้สองเหรียญโอเค สบายใจได้สองเหรียญออกมา balance ชีวิตให้ดีใช้ชีวิตตามปกติอย่าตึงไปอย่าหย่อนไปอย่าหนักไปอย่าเบาไปเดินทางสายกลางแล้วจะดีขอเพิ่มเติมอีกสักหน่อยสิ ขอให้ไพ่แนะนำสิ่งที่มีประโยชน์หน่อยนะครับ ว่าจากนี้ไปคุณควรทำอะไรอย่างไรไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องการงานการเงินใดๆก็แล้วแต่9เหรียญโอ้ Nine of Pentacles ยินดีด้วยวันนี้มีทั้ง9ถ้วย9เหรียญโอ้โหความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญมาความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คบได้อย่างแน่นอนตีความอย่างแรกนะด้านความสัมพันธ์คุณจะเรียกว่าได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณศีลเสมอกันบารมีทัดเทียมกันแบบนี้คบได้คบดีมีความจริงใจให้ต่อกันและถ้ามองข้ามช็อตไปถึงเรื่องการงานการเงินการใช้ชีวิตคุณกำลังมีชีวิตที่ก้าวหน้ารับพลังงานนี้ไว้เลยนะครับขออีกสักใบส่งท้ายนะครับ วันนี้ มีคนแอบหวงคุณแล้วหนึ่ง แต่เขารักคุณมากเขาเป็นคนใจดี เขาจะไม่มาเกรี้ยวกราดใส่คุณแน่นอน อาจจะมีน้อยอกน้อยใจกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่หรือความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ โอ้โห หายห่วง ไม่ว่าจะหนักนิดเบาหน่อยห่างไกลกันหรือมีอุปสรรคใดๆ ขอให้คุณมั่นใจว่าในที่สุดคุณจะมีความโชคดีร่วมกัน มีความสุขร่วมกันสี่ไม้เท้าออกมาความเฉลิมฉลองยินดีออกมาแล้วใบนี้ตีความได้หลักๆ2อย่างตามตำราสากลอย่างแรกความเฉลิมฉลองยินดี ไม่ว่าเรื่องใดๆ การงานการเงินจะประสบความสำเร็จชีวิตมีความสุขส่วนตัว และความหมายที่2ลืมไม่ได้เลยคือเป็นไพ่แต่งงานซุ้มประตูวิวาห์การแต่งงานการลงเอยการครองคู่แม้แต่การตกลงคอมมิตเมนต์ให้สถานะกันแบบนี้นะครับสิ่งดีๆพร้อมที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้วรับพลังงานดีๆนี้ไว้เลยนะครับย้ำว่าการเสี่ยงทายนี้ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกท่านแต่ถ้าสถานการณ์นี้ตรงกับชีวิตคุณอยู่ขอให้มั่นใจได้เลยว่าคุณจะมีความสุขความเจริญแน่นอนโอเคครับรับไว้เลยนะขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ